ทำงานจ้ะทำงาน ทำงานกลางแสงแดด แดดฮ้อนๆ บางหันเอาบ่มีแดด วันนี้แดดออกแล้วพี่น้อง มาทำงานจ้ะมาทำงาน ทำงานกลางแดด พื้นแผ่นดิน บ้านเขาจ้าเขาบ่เกิดจ้ะพี่น้อง นกบ้านแม่ลิหลาย เกิดก็เกิดว่าหนา บางบาง รถพัดลงมาเฮ็ดให้บ่ได้อยู่กลางให้หน้าจ้ะ เลยต้องมาฟื้นมากลนเอา มาฟื้นแล้วก็ว่านเขาเม็ดอีกเทื่อนึงจ้ะ ใส่ห่มพร้อมนี่พี่น้อง ใส่ห่มซับไปน้ำ แดดหลายฮ้อนหลาย นี่แม่ลิพามาพี่น้องมาตากแดด ตากแดดฮ้อน แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ห่มสองอันเลยจ้ะ อันนี้ห่มใหญ่ อันผุนห่มน้อย ห่มสองอัน พุ่นนะ ตานั่งอยู่เทิงรถผลใจสีขาดมันฮ้อน ที่แรกก็เอาเอาบ่มีแดด เอาแบบบ่มีลม บัดพอแดดออกมาแล้วก็ แห้งฮ้อนตื่มพี่น้อง ว่ามันเดินหน่อยๆดิจ้ะพุ่น เดินใหญ่ๆเดินใหญ่ๆก็เลยเฮ็ดไว้หาเพิ่นเกิด หาเพิ่นเหลียนกเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไว้ ถ้าเพิ่นบ่ขึ้นอีหลีก็จังค่อยอั่น เฮาค่อยไปลก ลกเอาซุมที่เฮาหว่านไว้นั่น ย้อนเอามาซ้ำ แต่ตอนนี้ก็น้ำแห้ง ก็มาหว่านลองเบิ่งหาเพิ่นเกิดเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเมียพี่น้อง หันใจไปอิ่ม แดดหลายฮ้อนหลายบ๊ายบาย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน